Yulgang เปิดเซิร์ฟไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้ สิบห้าจอไม่ได้ สิบหกจอไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ต้องเข้าถึงสามรอบ แล้วก็ปิดไป แล้วก็รอ รอ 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 รอที่หน้า Facebook Yulgang Thailand แจ้งข่าวว่าเปิดแล้ว เลยเข้าไป เข้าได้แล้วทีนี้ ก็เลยแจก ชดเชยปัญหาเปิดเซิร์ฟ แจกยาเทพไร้มลทินหนึ่งวันกิจกรรม ต้องพิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วไปที่ชอนอูนะครับ ชอนอู ชอนอูตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คลิกที่หัวมัน คลิกที่ตัว แล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้นะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอาออกก่อน มันอยู่บรรทัดที่สองนะครับ นี่ แล้วก็พิมพ์ตามโค้ดที่เขาแจกที่หน้าเว็บไซต์ หรือจะ Copy มาก็ได้ แล้วก็กด Shift บวก Insert นะครับ กด Shift บวก Insert จะขึ้นมาโค้ด ต้องพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีคำว่าโค้ดนะครับ เฉพาะตัวอักษรที่เขาให้มา แล้วกดโอเค ปุ๊บ แล้วก็มาดูว่าเป็นยังไง นี่เราได้ยาเทพและมลทินมาหนึ่งเม็ดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ สำเร็จแล้ว แจกได้หนึ่งตัว หนึ่งเม็ด โอเคนะครับ